สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะนิวจะมาขอนะคะ ขออนุญาตออกความคิดเห็น <coughs> เกี่ยวกับความเป็นอยู่ผู้หญิงไทยแล้วก็ชาวต่างชาติในประเทศสวีเดนเนาะการใช้ชีวิตคู่ ก่อนที่จะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนาะทีนี้เนี่ยนิวไปฟังอยู่ช่องหนึ่ง ไม่เชิงว่าเข้าไปฟังแต่ว่าคลิปเหมือนเข้ามาในในเหมือนขึ้นฟีดนะเข้ามา เขาให้หัวข้อลักษณะที่ว่าผู้หญิงไทยนะคะผู้หญิงไทย ช้ำใจประมาณนี้แบบช้ำใจถูกถูกครอบถูกครอบครัวแล้วก็ครอบครัวฝ่ายชายเนาะบังคับให้เซ็นหนังสือสัญญาให้เซ็นหนังสือสัญญาว่าจะไม่รับมรดกก่อนที่จะแต่งงานเนาะว่าจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาสินทรัพย์จากทางฝ่ายชายถ้าเกิดเลิกกันไปหรือว่าฝ่ายชายเกิดการเสียชีวิตนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ใช้คำพูดคำเขียนหัวข้อในลักษณะว่าครอบครัวทางฝ่ายชายบังคับให้เซ็นเนาะเซ็นไม่ให้รับมรดกตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะคะการใช้คำสำหรับนิวเนาะประสบการณ์คำว่าบังคับเนี่ยมัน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 จะเข้าใจอ่าอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นอกจากบังคับแบบว่าขู่เข็นบังคับให้ทำบังคับแบบว่าโดยที่เราไม่ยินยอมเนาะตรงเนี้ยต้องขยายความคำว่าบังคับนะคะเวลาที่จะใช้คำเนาะเพราะคนที่เข้ามาฟังแล้วไม่เข้าใจจะตีความไปในแถวในแนวแบบดราม่าแล้วเข้าใจคิดว่าทำไมครอบครัวฝ่ายชายต้องบังคับให้เซ็นสัญญาก่อนที่จะแต่งงานก่อนที่จะย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนเนาะว่าจะไม่เอาสินสินทรัพย์สมบัตินู่นนี่นั่นเนาะอยู่จะบอกก่อนว่าถ้าเกิดใช้คำว่าเป็นข้อตกลงอายังพอฟังได้เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วนะคะหลักความเป็นจริงของคนสวีเดนเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยนะคะคนสวีเดนด้วยกันเนี่ยตอนที่เขาก่อนจะแต่งงานกันเขาก็มีการเซ็นสัญญาตกลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถูกถูกปลูกฝังมาเหมือนกับว่าสิทธิเท่าเทียมกันสินทรัพย์ที่เขาสร้างขึ้นมาก่อนที่เขาจะมาแต่งงานนะคะเขาก็จะเซ็นสัญญาเลยว่าอันนี้คือส่วนของเขานี่อันนี้คือคือส่วนของคุณเพื่อที่ว่าเป็นการแฟร์ซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยของคนประเทศสวีเดนนะคะเพราะคนประเทศสวีเดนด้วยกันก็ทำกันแบบนี้นะคะบางคนไม่แต่งงานเลือกที่จะไม่แต่งงานถึงถึงขนาดมีลูกแล้วนะคะเขาก็ไม่แต่งงานเหมือนอ่ะพี่สะใภ้นิวกับพี่ชายของคุณซีเจเนาะอยู่กันแบบเกือบ สามสิบ สี่สิบ ปี เพิ่งจะมาแต่งงานกันตอนที่เปิดร้านอาหารเนาะ เมื่อสอง สองสามปีเองที่ผ่านมา เขาอยู่กันแค่เขาเขาเพิ่งจะมาตกลงปรงใจแต่งงานกัน ด้วยความที่เขาสร้างสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยกัน ตรงนี้นะคะ ส่วนคุณย่ากับคุณปู่เขาอยู่ด้วยกันมาเกือบ สามสิบสี่สิบ ปีเหมือนกัน เขาก็ไม่แต่งงานกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณปู่นะคะ มีลูกติดกับภรรยาเก่า คุณย่าก็มีลูกติดก็คือคุณซีเจ แล้วก็พี่ชาย ต่างมารดาต่างบิดากันเนาะ ซึ่งเขาต้องเขาหลีกเลี่ยงการมีปัญหา ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตเนาะ ตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมาก เพื่อรักษาสิทธิ์ของแต่ละคนของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย อันนี้เรามองว่าเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าประเด็นมาในเรื่องของผู้หญิงไทย แล้วก็มาเปิดประเด็นดราม่าว่าต้องแบบถูกจับเซ็นสัญญาว่าจะไม่เรียกร้องสิทธิสินทรัพย์ ถ้าเกิดเลิกกันไปเนาะ ถามว่าถ้าให้มองกลับกันถ้าเราเข้าใจวัฒนธรรมเขาดีๆนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะรักษาสิทธิ์ เขาสร้างขึ้นมาทุกอย่าง ยิ่งเขามีลูกติดเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาทุกอย่างอยู่ดี มาแต่งงานกับคุณ แล้วเพราะกฎหมายมันอัตโนมัติอยู่แล้ว มันควบคุมอัตโนมัติ ถ้าแต่งงานกันทุกอย่างก็ต้องเป็นห้าสิบ อีกห้าสิบก็ให้ลูกอีกห้าสิบก็คือคุณ ถ้าเกิดภรรยาเออสามีคุณเสียชีวิตเนาะ อันนั้นเป็นกฎหมาย เป็นกฎหมายอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการตกลงก่อน ตกลงก่อนเพราะอะไร อย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่าคนสวีเดนนะคะ แต่งงานยากมาก โอ้โห เขาแบบว่าบางคนอยู่กันตลอดชีวิตแต่ไม่เคยแต่งงานกันเลย แค่อยู่ด้วยกัน มีลูกจนโตแบบมีลูกมีหลานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดลึกๆว่าส่วนหนึ่งที่คุณที่เขาแต่งงานกับคุณเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไขของการที่ทำให้วีซ่าอนุมัติเร็ว ยิ่งแบบมีลูกด้วยกันโดยที่ไม่แต่งงานก็ทำให้วีซ่าอนุมัติเร็ว มันเป็น มันเป็นอ่ากรณีสืบเนื่องมาจากที่ทำเรื่องขึ้นมา ที่จะมาย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนมันจะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เขาจะต้องเซ็นสัญญา เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณจะอยู่กับเขาได้นานมากน้อยแค่ไหน อีกส่วนหนึ่งเขาก็ต้องรักษาสิทธิ์ให้กับตัวเขาที่สร้างมาแล้วก็ลูกเขายิ่งเขามีลูกติดเนาะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ อย่างคุณมาอยู่กับเขา เขาดูแลทุกอย่างให้คุณ จนกว่าคุณจะเริ่มต้นการทำงานมีรายได้เนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติ พอทำงานแล้วก็ต้อง เราก็ต้องช่วยกันออก ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันออกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น นิวมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดศึกษา กฎระเบียบแล้วก็วัฒนธรรมของคนสวีเดนนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีข้อไหนเลยที่จะดึงให้มันเป็นดราม่าใน ในประเด็นนี้เนาะ ซึ่งนิวก็ไม่เข้าใจเนาะ นิวก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมคนไทยบางกลุ่ม ตีประเด็นนี้และทำให้ คนสวีเดนวัฒนธรรมวัฒนธรรมวัฒนธรรมเขามองว่าทำไมใจดำจังครอบครัวใจดำจังทำไมแบบเงินนู่นนี่นั่นทำไมเราจะต้องไปหวังนี่ไปหวังเงินหวังมรดกเขาถ้าเราคิดที่อยู่เขาจริงๆเนาะร่วมสร้างด้วยกันสินทรัพย์ ที่สร้างด้วยกันก่อนก่อนก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันเนาะ พอคุณเริ่มทำทำงานคุณเริ่มสร้างด้วยกันเนี่ย มันก็จะเป็นของคุณส่วนหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ที่ร่วมสร้างกับเขาเนาะซึ่งตรงนี้เราก็มองว่า มันไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะเนาะต้องมาตีดราม่าแล้วก็มาโศกเศร้ามาแบบเห็นใจกันว่าโอ๊ยทำไมทุกข์ใจจังทำไมแบบน่าสงสารจังตอมตรมจังมันเป็นอะไรที่แบบนี่มองว่ามันมันไร้สาระมากๆเลยถ้าพูดถึงหลักตามความเป็นจริงเนี่ยนะคะนะคะบางเคสนะคะ กรณี อ่า อ่าลูกหนี้นิวอดีตลูกหนี้นิวคนไทยเนาะเลิกกับสามีเก่า พอมามีสามีใหม่ ปรึกษานิวให้นิวดูรายละเอียด หวังสมบัติสมบัติเขาให้เขานะคะให้สามีใหม่ อ่า ช่วยจ่ายหนี้ให้เพื่อที่ว่าเขาจะแต่งงานกันเพื่อที่ว่าสามีใหม่เขาเนี่ยแฟนใหม่เขาจะได้ไม่ไม่เสียประวัติถ้าแต่งงานกันเขาก็อยากให้ผู้หญิงไทยคนเนี้ยมีประวัติที่สวยงามก็คือจะต้องเคลียร์หนี้เขาก็ทำการกู้เงินนะคะฝ่ายชายเนี่ยผู้ชายคนใหม่เนี่ยทำการติดต่อธนาคารกู้เงินเพื่อที่จะมาลดหนี้ให้กับภรรยาคนไทยนี้เนาะ แต่ปรากฏว่าภรรยาคนไทยคนนี้นะคะมาติดต่อนิว ให้นิวบอกว่านิวถ้าเกิดว่าแฟนใหม่พี่โทรมาบอกยอดให้มันมากกว่าเก่าได้ไหมสมมติว่าเขาติดนิวหมื่นหนึ่งให้นิวบอกสามหมื่นเพื่อที่ว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นไปใช้หนี้นอกระบบตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า นะ นะมากๆนิวอยากจะมา พูดให้ฟังนิวไม่อยากลงรายละเอียดตรงนี้มากเดี๋ยวไว้พูด ในหัวข้ออื่นในคลิปหน้าคลิปนี้นิวแค่อยากจะพูดว่าไอการที่มาทำคลิปลงคอนเทนต์กันว่าและใช้คำว่าสามีบังคับให้เซ็นอ่าว่าจะไม่ให้เซ็นก่อนให้เซ็นแบบว่าไม่ไม่ไม่ขอรับมรดกไม่ขอรับสินทรัพย์หลังจากที่ ก่อนที่จะแต่งงานถ้าเกิดเลิกกันไปสามีเสียชีวิตนู่นนี่นั่นเนาะจะไม่ขอรับมรดกตรงนั้นแล้วก็ถูกพ่อแม่ฝ่ายชายบังคับตรงนี้นี่มองว่ามันมันน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่คนสวีเดนเขาจะมีนิสัยแบบนี้นะคะแต่ถ้าจะใช้คำว่ามีการข้อตกลงข้อตกลงกันมีข้อเงื่อนไข ตกลงกันก่อนที่จะ แต่งงานกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนอ่ะตรงเนี้ยน่าคิดเพราะมันเป็นเรื่องปกติเพราะคนสวีเดนเขาก็ทำกันตกลงเพื่อที่ว่ายุติธรรมทั้งสองฝ่ายเนาะเขาสร้างมาอยู่ดีๆคุณมาแต่งงานแล้วเขาต้องให้คุณถ้าวันหนึ่งคุณบอกเลิกเข้าไปเขาต้องเสียให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เขาสร้างมามันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมตรงนี้นิวก็อยากจะมาบอกไปเพราะว่าคลิปจะหมดเวลาแล้วค่ะนิวก็เลยต้องเร่งเนาะตรงนี้นิวอยากให้มาดึงสติพักดราม่าและดึงสติอยู่กับความเป็นจริงนะคะสิ่งที่นิวพูดเนี่ยนิวพูดเพราะประสบการณ์จริงลงพื้นที่จริงแล้วก็เคย อยู่กับเคสพวกนี้จริงแต่พวกคุณที่พูดกันประเด็นพวกนี้เหมือนกับว่าฟังมาแล้วก็มาตีเป็นคอนเทนต์มาตั้งหัวข้อที่มันเกินความเป็นจริงนิวมองว่ามันไม่ใช่อ่ะนิวเตยนิวก็เลยอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะโต้แย้งว่าหลักความเป็นจริงมันอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าเหรียญสองด้านมันอาจจะมีถึงสามด้านก็ได้ตรงนี้นิวก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่าสติมากกว่าดราม่านะคะ มองอยู่กับความเป็นจริงค่ะอย่าไปตำหนิชาวสวีเดนซะมากว่าใจดำนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า